ท่าแรกครับ ท่าแรกคือท่าลิงอุ้มแตงนะฮะเฮ้ยไม่ใช่โอ้ไม่ใช่เหรอครับ
เฮ้ยไม่ใช่ โบกแท็กซี่
เป็นท่าโบกแท็กซี่ครับ เอาทุกคนยื่นขาออกมาเร็ว
ยื่นแขน
เอายื่นแขน
ยื่นแขนนะยื่นแขน
เอายื่นแขนออกมาครับ
เอาด้านหลังยื่นแขนนะยื่นแขน
จากนั้นก็
โบกค่ะ
พร้อมยัง
one
2 1 2 3 เอ้า
โบกโบกโบกแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 เรียกใครวะโบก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 ลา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  ท่าต่อไปครับ เป็นท่าที่นิยมใช้กันมาก
ยังไงท่าอะไรคะ
ท่ากวางเหลียวหลังครับ
หรือเรียกสั้นๆว่าท่าหมานั่นเองนะฮะ
โอ้ไม่
ไม่ใช่
ท่า อะไรวะ
อ่ะ
ลิ้นผ้าลิ้นผ้า
หลายท่านอาจจะไม่รู้ว่าท่ากวางเหลียวหลังเป็นไงคุณสาธิตให้ดูนะ
ใช่เหรอวะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงต้องหันหน้า
เอาทุกคนจับเตารีดขึ้นมานะฮะ จับเตารีดปิดเอวไปด้วยนะครับ
จับเตารีด
one two
1 2 3 go
เอวต้องบิดบิดบิดเอาซ้ายบิดบิดบิดเอาขวาบิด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 ลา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  slow ท่าสุดท้ายครับ
ท่าอะไรฮะ
ปั่นเสือหมอบ
ปั่นเสือหมอบ
เอาทุกคนก้มโค้งลงเล็กน้อยนะฮะ
อ่ะคุณก้มให้
ก้มตัวลงเล็กน้อยนะครับ
น่าเกลียดเหมือนจะขี้เลย
เตรียมปั่นยกขาสูงสูง one two one two three go ปั่นปั่นปั่นเอาสองขาปั่น
แสดงว่าเอ็มมากเลย
ซ้ายปั่นปั่นปั่นเอาขวาปั่นปั่นปั่น
ปั่นใหญ่ปั่นใหญ่
ปั่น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 อะไรวะเนี่ยปั่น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 